ว้าว เรามาดูพายนิ่งนองนะครับ ท่านใดอยากไม่เห็นมาชมได้ที่สวนนงนุช ควาน <coughs> ควานหัว ควานหัว อุ้ยฝั่งนู้นก็ทัวร์แขกแล้วนี่ สวยงามมากครับ มีชื่อนามว่านิ่งหนอง พ่อพันธุ์ตัวที่สองของสวนนงนุชพัทยา ลูกพ่อเบิร์ด เฮ้ย อันนั้นเจ๊ไพนี่ ศัตรูเจ๊ไพ เจ๊ไพกลัวเชือกนั้นนะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ นั่นแหละ นี่นะครับ พาย นิ่งหน่อง น้องหนิง นิ่งหน่อง อ่าโยนหญ้าให้เต็มแล้ว อ๋อ งาไขว้กันแล้วครับ นี่ปีนั้นเรามาถ่ายงานยังไม่ไขว้นะ มาชมได้นะครับที่สวนนงนุชมาดู รูปพี่นิ้งหน่องได้ พ่อเบิร์ด พี่พรชัย ต่างๆ นานา เยอะเต็มเลยครับนะ ตอนนี้ก็จะเป็นทัวร์แขกนะครับ เดี๋ยวผมไปถามเขาก่อนว่า แขกเยอะไหม แขกหลายบ่แขกหลายบ่ บ่หลายอ่ะ สร้างจักโตซุมือนี่ เจ็ดโต โอ้ ช้างเจ็ดตัว อยู่ตรงหลังบ้านเรานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสวนช้างไทยซีวิว ดอกเลี้ยงไก่พูดได้ปะ เออ เอา ฝั่งนู้นเขา ต่อแข้งต่อขากันอีกแล้วพี่น้องนู่น นู่น ฝั่งต่อแข้งต่อขากันอยู่ ผสม พันธุ์ได้หลักๆมีอยู่สามมั้งสามสามเชือก มี เอ่อ นิ่งหน่อง พรชัย แล้วก็ไม้เมืองไม้นี่สวยครับตัวขนาดนี้ละไม้ หนาด้วย งานี่ เฟื้อยเลยนะยาว แข้งนะครับดูแข้งขาใหญ่มาก หน่องเนี่ยผมว่าเขาได้ได้ครบนะ แม่เขาหนา แม่เขาสูงหนาพ่อเขาก็สูงใหญ่ ออกมาสวย ป๊อดโซ่ใหญ่มาก ดูจมูก จมูกโด่งโด่ง ตัวนี้เคยเคยผสมลำพูนอยู่นะ แต่ว่าไม่ท้อง อ่านฝั่งนู้นอะไรฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจัดกันอีกแล้วพี่น้องนู่น นี่ สวยงามครับ หล่อมาก ข้างหลังจัดกันไม่เลิกเลยฝั่งนู้นสังเกตดูครับขวามือ แต่ยังไม่มีใครได้เอกลักษณ์งาพ่อเขานะ งาที่โค้งขึ้นเหมือนหมูป่า หนึ่งเดียวในไทยครับ หนึ่งเดียวในโลก งอนขึ้นเลย ครับงานี่งอนขึ้นเลย ที่เหลือก็ไปทำงานอ่ะมันเป็นที่ผูกช้างเป็นหินเป็นตอเป็นตอเป็นตอ เฮ้ยเจ๊ไผ่ผูกนี่นี่ครับเจ๊ไผ่ผูกนี่แต่ก่อนนี่ ตรงต้นไผ่ใช่ไหมมันจะมีตรงนี้อยู่อะตรงต้นไผ่มันจะมีตรงนี้ตรงเนินเนินตรงหน้าต้นไผ่ เจ๊ไผ่ผูกตรงนี้นะครับ ใช่ใช่ เจ๊ไพผูก อ่าแล้วตรงนั้นมันจะเป็นเนินแต่ตรงนี้แต่ก่อนอ่ะบริเวณนี้มันไม่สูงไง เขาถมจนสูงกว่าละ เขาจัดสวนได้สวยมากเลยนะสวนนงนุช เอาหินมาใส่ บริเวณ ข้างๆขอบๆนี่โอ้ สวยครับ สระก็มีให้ช้างเล่นนะน้ำลงไปเลย ลงไปเล่นน้ำได้เลย พลายหนิงหน่อง เทียบไปก็ เหมือนกับคำดีครับ คำดีพายคำดี อยู่ที่บ้านเรา แต่คำดีงาเขาจะออกออก ก็เป็นพายคำดี คำดีงาออกข้าง หน่องงาชนกันละ ก็ไม่น่าจะตัดนะครับ น่าจะปล่อยยาวไขว้กันไปอย่างนี้เลย เสร็จจากถ่ายหน่องก็จะเดินทางกลับ อ่ามันก็สี่ห้าโมงแล้วน่าจะเดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวถึงบ้านดึกอีก ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนขี่รถเร็วไม่ได้ เนี่ยนี่ดูช่วงหน้าตรงนะ เออ สุดยอด สวย ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไร้ที่ติ เออ เออ เอาละฮะเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนครับฝากกด สับตะไคร้สับกระดิ่ง เออสับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะครับ สวัสดีครับ